ลงมาใส่เอาไปให้เพิ่นไป
เอาเอาเอาให้แล้วขนมให้แล้ว ขนมกับผลไม้เอาให้แล้ว
เดี๋ยวตัวโลกไป เดี๋ยวตัวโลก
ไปเป็นน้ำใจ
เอาน้องมาให้แล้วบ่ น้องให้แล้วบ่
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว ขนมกับผลไม้เอาให้แล้ว
ให้แล้วนะ แล้วว่าจะซื้อ
ระวังรถระวังรถ
แล้วว่าจะซื้อแล้วกินเนาะ
แม่นแม่นให้ พอได้เป็นอันนี้ น้ำใจเล็กน้อยๆซอย เหลือกัน บ่รู้ว่าเพิ่นสิย่างไปไสนะครับเพิ่นน่าจะย่างเก็บของขายนำหมู่นี่นะครับหมายถึงว่าเก็บขยะเก็บอิหยังสิแหม ครับพากันเลยตนนะครับเอาน้ำมาผลไม้เอาหยังให้เนาะ